เราจะมาพูดถึงไอเทมตะเกียบทองนะครับ ไอเทมที่เอาไว้อัพดาวอาหาร การจะใช้ตะเกียบทองอัพได้เนี่ย เราจะต้องอัพอาหารให้ได้3ดาวก่อนนะครับ ซึ่งการจะอัพ3ดาวเนี่ย ระดับของร้านเราจะต้องเป็นชามเงิน1ดาวนะครับ แล้วก็พอดาวที่4มันจะใช้ตะเกียบทอง3คู่นะครับ แล้วก็หลอดไฟ150ตอนนี้ผมมีแค่2นะครับข้างบน เดี๋ยวซื้อเพิ่ม การจะได้รับตะเกียบทองเนี่ย นอกจากการซื้อแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะได้จากการสุ่มจากกาชา แล้วก็ของรางวัลอะไรทั่วไป เดี๋ยวเรามาอัพกัน 4ดาว เรียบร้อยนะครับ ดาวที่5เนี่ยใช้ตะเกียบ4นะ แล้วก็หลอดไฟ200นะครับ ตอนนี้เราเป็น2ดาวใช่ไหม ยังไม่ได้ใช้นะครับ พอเรากดอัพปุ๊บ ตั้งแต่ดาวที่4ไปนะ เราจะใช้ตะเกียบทองนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า